ถ้าเป็นคนที่ทำงานกินเงินเดือน ยกตัวอย่างเช่น พี่น้องข้าราชการ เกือบทุกคนแหละครับ เมื่อรับราชการก็ย่อมที่จะหวังที่จะก้าวสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีตำแหน่งที่สูงขึ้น คนที่มีตำแหน่งสูงขึ้น เมื่อมีความรับผิดชอบมากขึ้น สิ่งที่ต้องสูญเสียไปจะต้องแลกคืออะไรครับ ความสุขสบายส่วนตัวครับ เวลาส่วนตัวครับ และถ้ามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจหรือทำมาค้าขาย ทุกคนก็ต้องอยากที่จะมีกิจการที่เติบโต มีลูกค้ามากๆ มีรายได้เยอะๆ การที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็ต้องทำงานหนักขึ้น การที่ทำงานหนัก ก็จะทำให้เราต้องใช้พลังงานเยอะ ต้องเสียเวลาที่จะให้กับตัวเองไป ทั้งเวลาพักผ่อน ทั้งเวลาที่จะนอน ร่างกายก็ต้องถูกใช้งานหนักมากยิ่งขึ้น การแข่งขันในเชิงธุรกิจ มันจะบ่งบอกถึงความอยู่รอดในธุรกิจของเรา เพราะฉะนั้นคนที่ทำมาค้าขาย จะค่อนข้างที่จะต้องแอคทีฟจะค่อนข้างที่จะต้องทำงานหนักมาก เพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะอยู่ในตลาดนั้นได้ เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งเครียดมากกว่าตอนที่คุณยังเป็นบริษัทเล็กๆ แล้วถ้ามามองพี่น้องเกษตรกรชาวโคกหนองนาเหมือนผมนี่แหละครับ มันเป็นอาชีพที่ไม่ได้สร้างรายได้ เป็นอาชีพที่เรียบง่าย ต้องใช้แรงตัวเอง ต้องอยู่กับธรรมชาติ ต้องเสียเวลาที่นี่ สิ่งที่ต้องแลกคืออะไรครับ ท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมครับว่าทำเกษตรช่วงแรกไม่มีรายได้ กว่าต้นไม้จะโต กว่าสัตว์เลี้ยงจะโต กว่าที่จะทำรายได้จากการทำโคกหนองนาหรือเกษตร มันเท่ากับเราต้องแลกด้วยว่า เราจะเสียเวลาในช่วงแรกโดยที่เราไม่ได้มีรายได้เลย เราจะทำอย่างไรในการที่จะบริหารรายได้ที่ไม่มีเข้ามา เราจะอยู่กับความสิ้นหวังความท้อแท้ เราจะอยู่กับความว่างเปล่า นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องแลก